สวัสดีครับ ผมปริยะ นามคุณกิติโฆษกพรรคไทยสร้างไทยครับ ในปีพุทธศักราช 2568 รัฐบาลชุดนี้ได้มีการประกาศไว้นะครับว่าในปี 2568 นั้นจะเป็นโอกาส ของประเทศไทย จะมีโอกาสใหม่ๆ หลายด้านครับที่จะเกิดขึ้นภายใต้การทำงานของรัฐบาลชุดนี้ วันนี้พรรคไทยสร้างไทยของเราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าโอกาสต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของปี 2568 นั้นจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันนะครับผมนะฮะในเรื่องของโอกาสของประเทศไทยในแต่ละด้านนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อครั้งก่อนได้มีการพูดถึงในเรื่องของ การอย่างไรก็ตามครับในครั้งนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของโอกาสประเทศไทยนะครับซึ่งก็มีการพูดถึงคำพูดนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับว่าในปีหน้าฟ้าใหม่นะครับจะมีโอกาสหลาย ๆ ด้านนะครับเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับเรามาเริ่มต้นกันนะครับผมแน่นอนฮะกับเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของโอกาสทางเศรษฐกิจครับโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับผมหลาย ๆ คนได้มีโอกาสได้ติดตามนะครับการทำงานของรัฐบาลชุดนี้มานะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสินนะครับจนกระทั่งมาถึง นายกรัฐมนตรีนะครับแพทองธารชินวัตรนะครับปัญหาที่ยังคงมีอยู่นะครับผมนะฮะตามที่เราได้เห็นกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกนั่นคือเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับสำหรับคนที่บอกว่าได้มีโอกาสติดตามนะฮะการทำงานของรัฐบาลนะครับจริงอยู่ครับว่ามีการความพยายามในเรื่องของการแก้ไขนะฮะหนี้สินภาคครัวเรือนนะครับมาตรการที่ออกมานะครับผมนะฮะดูจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับแต่ความน่ากังวลในเรื่องนี้นะครับนั่นคือในรายงานภาวะสังคมนะครับผมนะโดยหน่วยงานรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการบอกกล่าวว่าในส่วนของหนี้สินนั้นนะครับ ยังอยู่ในอัตราที่มีความน่าเป็นห่วงอยู่นะครับและในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของหนี้สินนะครับผมนะที่เริ่มจะมีการก่อตัวขึ้นมาใหม่ๆนั่นก็คือหนี้สินที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคนะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของหนี้สินที่เกี่ยวกับภาคธุรกิจนะครับผมนะมีการชะลอตัวและครับมีการหดตัวและทรงตัวนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่านะครับประเทศไทยของเรานั้นนะครับผมนะยังคงมีปัญหาเรื่องของหนี้สินและนโยบายที่เกี่ยวกับหนี้สินที่ออกมานะของภาครัฐนะครับยังไม่ได้ตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาหนี้ที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคนะครับส่วนความพยายามในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับหนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำสินเชื่อรถยนต์นะครับผมนะก็จะมีความพยายามแก้ไขอยู่นะครับแต่ในเรื่องนี้นะฮะเราเห็นภาพชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมนะฮะว่ายังคงเป็นเหมือนกับระเบิดเวลานะครับที่ยังคงก่อตัวอยู่นะภายใต้เศรษฐกิจของไทยนั่นเองนะครับต่อเนื่องมาครับผมนะฮะในเรื่องของรายได้นะครับที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำครับถามว่าทำไมถึงหยิบยกเอาเรื่องนี้มานะครับผมนะว่าโอกาสนะฮะของแรงงานไทยนะครับโอกาสของประชาชนคนไทยที่จะมีรายได้สูงขึ้นนะครับตามคำแถลงนโยบายนะครับซึ่งผมก็ได้พูดไปเรื่องนี้ก่อนหน้าแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าแรงนะฮะ รายวันนะครับผมรวมไปถึงนะครับเงินเดือนนะครับของ น้องๆนะครับที่จบปริญญาตรีนะครับเรายังไม่เห็นนะในทิศทางนะฮะเส้น ทิศทางตัวเลขนะจะว่าจะเป็นไปตามอย่างที่รัฐบาลได้ประกาศเอาไว้นะครับเกณฑ์รายได้ของพี่น้องประชาชนยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่ากังวลนะครับผมนะฮะและในขณะเดียวกันครับเมื่อเราพูดถึงรายได้ที่ต่ำเราก็คงจะพูดถึงเรื่องของการเลิกจ้างงานนะครับปัญหาในเรื่องของการเลิกจ้างเรื่องนี้ผมได้พูด กล่าวไว้สำหรับคนที่ได้ติดตามนะครับ การแถลงของพรรคไทยสร้างไทยมาก่อนหน้านะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากเลยทีเดียวนะครับเพราะอัตราการว่างงานนะครับผมใน การรายงานนะครับของรายงานภาค เศรษฐกิจนะครับผมโดยรายงานภาวะสังคมเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีการจ้างงานนะครับที่อยู่ในเกณฑ์ชะลอตัวเช่นเดียวกันนะมีเกณฑ์การจ้างงานในอัตราส่วนที่หดตัวนะครับโดยเฉพาะแรงงานภาคเกษตรนะครับซึ่งแน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่ามันเกี่ยวเรื่องกับปัญหาน้ำท่วมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องนี้นะฮะถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขหรือการตระเตรียมการที่ดี หรือว่าการดูแลที่ดีเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้ประชาชนนะครับผมนะอยู่ในภาวะที่มีการตกงานมากขึ้น ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับผมในเรื่องของการจ้างงานนะครับที่มีการหดตัวอย่างมากเลยทีเดียวนั่นก็คือในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะแรงงานภาคยานยนต์นะครับที่มีการหดตัวอย่างเห็นได้ชัดอยู่มากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถ้าหากว่ายังคงมีการแก้ไขในปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆนะครับสำหรับสถานการณ์ใน เรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานตรงนี้นะครับอีกหนึ่งอันครับนั่นคือรายได้ของเกษตรกรนะครับจริงอยู่ครับว่ามีการพูดถึงกันว่าในส่วนของราคาค่าผลผลิตนั้นนะครับผลผลิตการเกษตรในบางรายการนะครับมีการปรับตัวที่สูงขึ้นนะฮะแต่เมื่อเราเจาะลึกลงไปนะครับในเรื่องของ รายได้ของเกษตรกรไม่ได้สูงขึ้นนะฮะในรูปแบบนั้นเพราะเนื่องจากว่าการส่งออกนะครับไม่ได้มีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับและในขณะเดียวกันนะครับผมในเรื่องของผลผลิตยังคงเป็นปัญหาถามว่าทำไมนะฮะเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของอุทกภัยครับส่งผลทำให้เรื่องของผลผลิตทางการเกษตรนั้นนะครับผมมีปัญหานะฮะและก็ในขณะเดียวกันในเรื่องของ ราคาค่าผลผลิตนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนั้นนะฮะก็เกี่ยวเนื่องนะครับกับในเรื่องของปัญหาด้านอุทกภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในเรื่องนี้นะครับโอกาสทางเศรษฐกิจยังคงเป็นคำถามอยู่นะครับว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถผลักดันได้จริงหรือเปล่านะครับต่อเนื่องมาครับเรื่องของอุตสาหกรรมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะให้หลายๆคนเนี่ยนะฮะได้มีโอกาสติดตามกันนะครับถามว่าทำไมถึงพูดถึงเรื่องของประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เรากำลังเจอปัญหานะฮะและมีการพูดถึงนะฮะโดยภาควิชาการและภาคเศรษฐกิจหลายส่วนแล้วนะครับนั่นคือเรื่องของการกีดกันการส่งออกนะครับผมนะฮะจากต่างประเทศนะครับและปฏิเสธไม่ได้ครับผมนะที่เราจะติดตามกันมากๆเลยทีเดียวนั่นคือ การขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับผมนะฮะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เป็นที่ชัดเจนนะครับผมนะฮะว่าเขาพยายามที่จะลดการขาดดุลการค้านะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับและนั่นคือตลาดใหญ่มากๆของเรานะครับจนถึงเวลานี้นะครับเรายังไม่เห็นทิศทางที่ชัดเจนนะฮะของรัฐบาลนะครับที่จะตระเตรียมการนะครับในการรับมือนะฮะปัญหาเรื่องนี้ซึ่งน่าจะเกิดแน่ๆนะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับผมนะฮะหนึ่งในประเทศนะครับที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับนอกเหนือไปจากนะฮะประเทศไทยและนอกเหนือไปจากประเทศเม็กซิโกแล้วนะครับก็มีประเทศไทยนี่แหละนะครับที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับค่อนข้างที่จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับและในขณะเดียวกันครับสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อเนื่องนะฮะนั่นก็คือเรื่องของภาคการส่งออกของเรานั้นนะครับด้วยตลาดของ ประเทศไทยในปัจจุบันนะครับผมนะฮะยังคงยึดโยงนะฮะกับตลาดสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นหากว่าเรายังไม่เห็นทิศทางนะฮะในเรื่องของการดำเนินการเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับเราจะเจอปัญหา เรื่องของภาคการส่งออกนะครับผมนะฮะและก็เชื่อว่าน่าจะแก้ไขได้ไม่ง่ายมากนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับปัญหาในเรื่องนี้นะครับปัญหาด้านพลังงานสะอาดครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับที่มีความพยายามนะครับในการที่จะผลักดันในเรื่องนี้นะครับผมนะฮะในเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับและโดยเฉพาะนะครับผมควบรวมไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะสำหรับในเรื่องของการพยายามที่จะลดค่าพลังงานนะครับแล้วก็มีความพยายามนะฮะที่จะผลักดันในเรื่องของ การ เปิดฟรี rooftop นะครับเปิดฟรี solar rooftop นะครับวันนี้ <coughs> วันที่เราทำการแถลงอยู่นี้นะครับผมนะก็ได้รับทราบจากการประชุมครม.นะครับผมนะที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ามีการรับหลักการครับผมในเรื่องของความพยายามที่จะผลักดันให้ในส่วนของ SME นั้น <coughs> สามารถที่จะ ปลดล็อกนะครับในเรื่องของการติดตั้ง solar rooftop ได้นะครับเรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดแล้วก็เอาให้แน่ใจนะครับผมว่าในกระบวนการดังกล่าวนั้นนะครับเป็นการผลักดันอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่การรับหลักการนะครับเพราะว่าในกรณีของการติดตั้ง solar rooftop หรือว่าการเปิดฟรี solar rooftop นั้นนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามันมีเรื่องของการที่จะต้องแก้ไขกฎหมายนะฮะหรือว่าการแก้ไขในระเบียบต่างๆนะครับผมและจะต้องมีการใช้ระยะเวลาในเรื่องนี้หากว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถผ่านไปได้จริงหรือไม่นะครับแม้จะมีความพยายามนะฮะจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับผมนะฮะบางพรรคการเมืองนะครับที่ดูแลในเรื่องนี้นะฮะก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับปัญหาในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ครับเนื่องจากว่าในภาคอุตสาหกรรมนะครับผมนะจากการรายงานภาคเศรษฐกิจนะครับในตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของการผลิตในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่มีความต้องการนะฮะลดน้อยถอยลงไปอย่างมากเลยทีเดียวในหลายอุตสาหกรรมนะครับไม่ใช่แค่เพียงคอมพิวเตอร์นะครับแต่ควบรวมไปถึงในเรื่องของทั้ง ยานยนต์ด้วยนะครับซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหลังจากที่เราได้มีการรับทราบปัญหาในเรื่องนี้นะจริงๆรัฐบาลรับทราบปัญหาเรื่องนี้มายาวนานมากแล้วเช่นเดียวกันนะครับความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมนะก็เห็นมาอยู่เนืองๆนะฮะแต่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในระดับย่อยๆนะครับไม่ได้มีการตรัสเตรียมการในเรื่องของการเตรียมการเพื่ออุตสาหกรรมใหม่นะฮะหรือว่าการตรัสเตรียมการนะฮะในเรื่องของการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าไม่มีการตรัสเตรียมการในเรื่องนี้นะฮะอย่างเป็นรูปธรรมในปี 2568 นะครับผมนะฮะโอกาสทางอุตสาหกรรมของเราก็น่าจะเป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายครับเรื่องของปัญหาศักยภาพทางด้านของแรงงานนะครับเรื่องนี้มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมีการพูดถึงว่าศักยภาพแรงงานของเรานั้นนะครับมีความพร้อมหรือมีศักยภาพมันจะเกิดเป็นคำถามเสมอครับเพราะในทางปฏิบัติจริงๆในช่วงตลอด1ปีกว่าที่ผ่านมาและอาจจะควบรวมไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ตระเตรียมการในเรื่องนี้มากนักนะครับและในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการแรงงานที่มีศักยภาพสูงมากเป็นอย่างยิ่งครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการพยายามที่จะดึงนักลงทุนเข้ามาในประเทศเพื่อที่จะผลักดันนะครับอุตสาหกรรมของคุณแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุณมีศักยภาพแรงงานที่ไม่เพียงพอนะครับหรือว่ามีจำนวน คนที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะครับหรือว่าผู้ที่ทำงานนะครับที่มีศักยภาพมีมากไม่พอเนี่ยนะจะเกิดปัญหาทำให้คุณไม่สามารถที่จะดึงนักลงทุนเข้ามาได้ หรือต่อให้ดึงได้นะคุณก็จะไม่สามารถนะครับที่จะ นำผลประโยชน์นะครับให้กับประเทศได้มากขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการจ้างงานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าถือเป็นโอกาสทางอุตสาหกรรมหรือไม่ครับโอกาสของ SME ครับเรื่องนี้นะครับมีความพยายามที่จะสื่อสารเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับพรรคไทยสร้างไทยของเรานะครับผมนะเราพยายามที่จะผลักดันนะฮะในการแก้ไขปัญหาให้กับธุรกิจเล็กๆนะครับผมธุรกิจ SME นะครับและเราพยายามพูดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเข้าถึงแหล่งทุนก็ยังคงเป็นปัญหานะครับผมสำหรับในเรื่องของการทำธุรกิจ SME ครับด้วยความที่ การแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะถ้าหากว่าจะแก้ให้ได้อย่างเป็นระบบมันไม่ใช่เพียงแค่การปล่อย soft loan ออกมาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับการปล่อย soft loan ออกมามันช่วยได้นะครับผมนะแต่ด้วยความที่ในเรื่องของ soft loan นั้นนะฮะยังอยู่ในธนาคารภาครัฐนะครับผมมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ในหลาย ๆ ประการ หรือต่อให้มีการความพยายามในการผลักดันเรื่องนี้นะฮะเข้าสู่ธนาคารพาณิชย์นะแต่ก็ยังคงมีเงื่อนไขหลายเรื่องครับที่จะทำให้ SME นะครับที่อาจจะเกิดปัญหามาก่อนหน้าตั้งแต่ในช่วงของโควิดที่ผ่านมา หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงระยะเวลาที่เจอปัญหาน้ำท่วมในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็อาจจะเข้าถึงแหล่งทุนได้ไม่ง่ายนะครับความพยายามเรื่องหนึ่งที่มีความเป็นไปได้และดูน่าสนใจนะครับนั่นคือหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของการแก้ไขนะฮะเงื่อนไขของเครดิตบูโรครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าอาจจะนำเอาเข้ามาในสภาชุดนี้นะฮะในสภาช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ด้วย ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับผมนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับแต่หากว่าเรื่องนี้ถูกดึงช้าออกไป แล้วก็มีเงื่อนไขที่ทำให้ไม่สามารถนะครับที่จะดำเนินการออกมาเป็นกฎหมายได้เนี่ยสิ่งที่จะส่งผลกระทบนั่นก็คือทำให้ประชาชนนะครับผมนะที่มีธุรกิจขนาดเล็กนะครับหรือว่าเป็น SME ก็ยังคงจะมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะครับและการเข้าถึงแหล่งทุนก็ยังคงเป็นปัญหาช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งปัญหาครับนั่นก็คือเรื่องของปัญหาสินค้านะครับที่ทะลักเข้ามานะครับโดยเฉพาะสินค้านำเข้าจากต่างประเทศครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสนใจก็คือนะฮะประเทศไทยมีอัตราการขาดดุลการค้านะครับผมนะฮะกับประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างประเทศจีนนะครับผมนะสูงขึ้นนะถ้าเทียบเป็น YOY หรือว่า year on year ก็ประมาณ 15% เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการขาดดุลในเรื่องนี้นะครับมันมีนัยสำคัญนะครับซึ่งแน่นอนครับมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของ over supply นะครับที่เกิดขึ้นนะฮะในต่างประเทศด้วยนะครับผมนะด้วยการที่มีความพยายามที่จะกีดกันทางการค้านะในประเทศนะครับผมนะฮะหลาย ๆ ประเทศและรวมไปถึงประเทศมหาอำนาจนะครับอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะฮะและเมื่อมันมี over supply นะครับหรือว่าสินค้าที่ มีมากกว่าความต้องการในปกติเนี่ยนะครับมันก็จะไหลทะลักเข้ามาสู่ประเทศนะครับที่ เรียกได้ว่าต้องการนะมีความต้องการในสินค้าจากประเทศนั้นๆนะฮะอย่างเช่นประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับเราจึงเห็นฮะว่าเราเจอสินค้านะฮะจะหลั่งไหลเข้ามานะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเยอะมากๆครับแล้วในขณะเดียวกันถ้าหากเรามองว่าเมื่อมีสินค้าเข้ามาแล้วมีความพยายามในการที่จะเก็บภาษีนะฮะหรือว่าเราจะสามารถนะครับเคลมผลงานได้ว่าเรามีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นจากต่างประเทศหรือภาษีนำเข้านะครับผมนะหากว่ามีนะครับซึ่งความเป็นจริงด้วยความที่เราเป็น FTA ระหว่างกันเนี่ยนะฮะการจะทำภาษีนำเข้ามันก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าหากว่าเขามีการได้รับอนุญาตในการส่งออกมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่เก็บภาษีนำเข้าได้แล้วภาษีแฟตมันอาจจะไม่เพียงพอครับคำว่าไม่เพียงพอคืออะไรครับเนื่องจากว่า SME ในประเทศไทยเนี่ยนะครับยังคงไม่สามารถนะฮะที่จะแข่งขันได้นะฮะกับธุรกิจนะฮะที่มีการส่งออกมาจากต่างประเทศครับด้วยทุนที่เขาหนากว่าด้วยเทคโนโลยีที่เขามีศักยภาพมากกว่าและด้วยแพลตฟอร์มต่างๆที่ปัจจุบันคนสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในเมื่อนะฮะมีความพยายามที่จะพูดถึงว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับ SME ในบ้านเราในช่วงปี 2568 ผมยังไม่เห็นในทิศทางเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องของการป้องกันนะฮะหรือว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยของทางรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนะครับและแน่นอนครับผมนะฮะปัญหานอมินีจากต่างชาตินะในภาคธุรกิจนะครับเรื่องนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านะด้วยความที่ถ้ายกตัวอย่างธุรกิจมาก็คือจะเป็นอย่างเช่นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เยอะขึ้นนะครับแต่รายได้การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันไม่ได้สูงขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับผมนะและถ้าหากว่าเทียบไปในช่วงก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดนะครับในอัตราส่วนนะฮะจำนวนนะฮะผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับในอัตราส่วนเดียวกันรายได้เราไม่ได้สูงขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะมีรายได้บางประการนะครับผมนะที่ไหลไปอยู่กับภาคธุรกิจและธุรกิจนั้นเนี่ยคงตั้งข้อสงสัยครับว่าจริงๆแล้วเป็นของคนไทยหรือไม่หรือเป็นของต่างชาติที่เข้ามาดำเนินการธุรกิจในประเทศไทยผ่านทางนอมินีที่เป็นคนไทยสิ่งต่างๆเหล่านี้เรายังไม่เห็นการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะฮะของรัฐบาลไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าบอกว่าเป็นโอกาสของ SME นะครับจากการที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยอะขึ้นแต่เรื่องนี้นะครับมันไม่ได้สะท้อนออกมาในเรื่องของรายได้นะครับของธุรกิจนะฮะและรวมไปถึงรายได้ของคนไทยเรื่องนี้น่าสนใจนะครับว่าจริงๆแล้วเงินไหลไปอยู่ที่ไหนนะครับและแน่นอนครับ VAT 15% นะครับสิ่งที่ผมเอาหัวข้อ VAT 15% มาแล้วบอกว่าทำไมถึงมาตั้งไว้อยู่ที่เรื่องของโอกาสทาง SME ผมต้องย้ำอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของแนวคิดนะการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มของ VAT ของภาคธุรกิจนั้นนะครับแน่นอนฮะภาคธุรกิจที่เป็นคนตัวเล็กหรือว่าธุรกิจเล็กๆอย่าง SME เนี่ยจะได้รับผลกระทบนะฮะ มากพอสมควรเลยโดยเฉพาะอย่างเช่นธุรกิจร้านอาหาร แต่อย่างไรก็ตามครับนะสิ่งที่สามารถนำมาใช้นะครับผมนะเป็นเรียกได้ว่าเป็นกลเม็ดเด็ดพรายได้ นั่นก็คือผมพยายามที่จะผลักดันนะครับผมนะในการที่จะมีการเก็บภาษีมากขึ้นนะครับในกลุ่มสินค้านำเข้าบางรายการครับและในขณะเดียวกันกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะที่มีการเฉพาะเจาะจงไปในตลาดนะครับที่เราสมควรจะเก็บรายได้มันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับทางด้านของ SME ให้มีศักยภาพในการแข่งขันได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าหากว่าเราพูดถึงสินค้าบางประเภทที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยและคนที่เป็น SME ในประเทศผลิตสินค้าในรูปแบบเดียวกันนั้นนะครับเราจะสามารถทำให้มีศักยภาพในการแข่งขันได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับคือเมื่อมีกระแสต่อต้านในเรื่องของ VAT 15% นั้นนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ แต่ผลสุดท้ายเนี่ยนะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับผมนะก็ไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับและก็เลือกที่จะ ถอยออกไปนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับถึงแม้ว่าจะบอกว่าอยู่ระหว่างการศึกษาก็ตาม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับและผมคิดว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตามควรจะศึกษาอย่างจริงจังเพราะมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับทางด้านของ SME ได้ด้วย และในขณะเดียวกันมันจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประเทศได้ด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งครับผมนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่มีโอกาสได้พูดถึงกันนะครับเรามีการพูดถึงในเรื่องของโอกาสปี 2568 นะครับผมนะหนึ่งในโอกาสนั้นนั่นคือเรื่องของโอกาสทางการศึกษาครับเราจะต้องมาพิสูจน์กันนะครับว่าโอกาสทางการศึกษานั้นจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะในเมื่ออย่างแรกเรายังเจอปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาครับถามว่าทำไมถึงหยิบยกเอาเรื่องนี้มานะครับผมนะฮะเพราะเนื่องจากว่าในหลายพื้นที่ครับยังคงเจอปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนนะครับในเรื่องของครูที่มีศักยภาพ และในขณะเดียวกันนะครับผมนะยังมีปัญหานะครับโรงเรียนหลายพื้นที่นะครับผมนะที่ยังคงต้องการมีการพัฒนานะแต่ด้วยงบประมาณด้วย ค่าใช้จ่ายนะฮะหรือว่าจำนวนนักเรียนนะฮะอะไรใดๆก็ตามนะครับผมนะที่ไม่เข้ากับสถานการณ์และระเบียบนะฮะของทางภาคราชการเนี่ยส่งผลทำให้นะความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังคงมีอยู่นะครับความพยายามผลักดันในเรื่องของการศึกษาแบบทางไกลนะครับผมนะฮะยังคงมีประสิทธิภาพนะฮะได้อย่างไม่เต็มศักยภาพนักนะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้มีความพยายามในการผลักดันเรื่องนี้อย่างมีนัยสำคัญนะครับผมนะฮะความเป็นจริงถ้าหากว่าประกาศไปถึงขั้นวาระแห่งชาติได้นะฮะในเรื่องของวิกฤตการศึกษาไทยก็อาจจะช่วยได้นะครับผมนะแต่นอกเหนือไปจากนั้นนะครับผมคิดว่าการบูรณาการกันนะครับผมในเรื่องของการทำงานที่ไม่ได้โยนทุกอย่างลงไปให้กับทางด้านของกระทรวงศึกษาเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นและมันควรจะเกิดขึ้นเพราะมันจะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะครับความพยายามที่จะพินิจพิจารณาในเรื่องของการที่จะให้ทางด้านของท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการนะครับหรือดูแลนะการศึกษาภายในเขตพื้นที่นั้นนะจะสามารถช่วยได้นะครับและแน่นอนฮะเมื่อเราพูดถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มันไม่ใช่เพียงแค่วิชา หรือไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีเท่านั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องพูดถึงกันนั่นก็คือเรื่องของ อัตราการบรรจุครูครับนะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับผมนะฮะว่านะครับในเรื่องของการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเราก็พอจะเห็นนะฮะมาเป็นเนืองๆว่ามีความพยายามในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับเพราะในเรื่องของ การบรรจุครูนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะเราเจาะจงที่ครูผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับมีการศึกษากันว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 57 จนถึง 67 เนี่ยนะครับความพยายามที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะฮะตามบทความทางวิชาการเนี่ยนะครับ10 ปีเนี่ยนะฮะต้องการอัตรานะฮะครูนะครับที่เพื่อให้การศึกษาเนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างเป็นระบบนะฮะแล้วก็มีศักยภาพในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก 150,000 คนโดยประมาณนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะถามว่ามันเพียงพอหรือไม่นะฮะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอย่างเช่นในแต่ละปีเนี่ยนะครับผมนะมีผู้ที่พยายามที่จะเข้ามาอยู่ในระบบก็คือสมัครเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับประมาณสักแสนกว่าคนแต่ว่าอัตราการบรรจุเนี่ยนะครับผมนะอย่างในปีที่จะถึงนี้ก็คือปี 68เนี่ยนะอาจจะดูสูงเสียหน่อยก็คือ 8,000 กว่าคนนะฮะแต่ในปีถัดๆไปนะครับผมนะฮะก็ลดน้อยถอยลงไปอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 5,000 6,000 ตำแหน่งนะครับคำถามของผมคือนะครับความเป็นจริงแล้วการบรรจุครูผู้ช่วยในระดับประมาณสัก 5 6,000 7,000 หรือแม้กระทั่งในปีที่จะถึงนี้ 8,000 กว่านะครับเพราะเนื่องจากมีครูเกษียณเยอะเนี่ยมันเพียงพอหรือไม่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ มันยังมีความต้องการครูมากกว่านี้อีกแล้วเมื่อเราไปดูในกฎระเบียบนะครับผมนะฮะว่ามีครูที่พยายามที่จะเข้ามาสู่ระบบนะครับผมนะในเรื่องของการสอบครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับเป็นหลักแสนคนเนี่ยนะครับหลายต่อหลายคนในนั้นนะครับผมนะครับเป็นครูอัตราจ้างนะครับที่อยู่ในท้องถิ่นห่างไกลนะครับเมื่อเรามาพูดถึงในประเด็นนี้นะครับผมนะฮะเมื่อเราพูดถึงว่าความต้องการนะฮะของนักเรียนหรือโรงเรียนนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือว่าพื้นที่ที่อยู่ในเป็นรูปแบบของโรงเรียนท้องถิ่นเนี่ยนะครับบางโรงเรียนเนี่ยนะครับยังคงใช้ครูอัตราจ้างแบบเรียกได้ว่าเต็ม steam เลยนะครับนะฮะความเป็นจริงเนี่ยควรจะมีครูบรรจุนะฮะอยู่ในโรงเรียนใน ที่ทำหน้าที่ในการดูแลเด็กๆในแต่ละปีเนี่ยนะครับอาจจะ สัก10 คนได้แล้วนะฮะแต่บางโรงเรียนยังคงเป็นครูอัตราจ้างเกือบทั้งหมดนะครับซึ่งในกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมนะฮะการจะสอบเข้าไปเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าความที่โรงเรียนเนี่ยยังคงขาดแคลนครูนะครับผมนะครูแต่ละคนก็จะมีภาระหน้าที่และก็มีกระบวนการในการสอนเนี่ยนะครับหลากหลายวิชานะครับอย่าว่าแต่การเตรียมตัวสอบเลยนะครับผมนะฮะกระบวนการที่จะพยายามทำให้โรงเรียนนั้นสามารถดำเนินการสอนไปอย่างมีประสิทธิภาพแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเงื่อนไขนี้ยังคงเป็นประเด็นอยู่นะครับความพยายามอย่างหนึ่งและ มีการเสนอแนะอย่างหนึ่งนะครับผมนะจากภาคโรงเรียนเนี่ยนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของความพยายามที่จะ ให้มีการบรรจุแบบอัตโนมัตินะครับผมก็คือว่าถ้าหากว่าคุณมีการทำงานนะครับอยู่ในฐานะของครูอัตราจ้างนะครับมายาวนานต่อเนื่องในโรงเรียนนั้นๆเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับน่าจะเปิดสิทธินะครับผมให้กับโรงเรียนได้สามารถที่จะรับครูนะฮะอัตราจ้างนะครับมาเป็นครูนะครับเป็นครูประจำนะฮะแล้วก็มีการ ให้สัญญานะครับผมว่าจะต้องอยู่กับโรงเรียนนั้นเป็นระยะเวลาประมาณสัก4ปีเรื่องนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีการผลักดันอย่างชัดเจนนะฮะจากภาครัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะอย่างเช่นนะฮะกระทรวงศึกษาธิการนะซึ่งผมเชื่อว่าเขาคงจะมีการพิจารณาอยู่แต่ว่าด้วยกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าคุยกันเรื่องนี้อย่างจริงจังและมีการตระเตรียมในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะฮะในเรื่องของการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆหรืออาจจะมีการแก้ไขในเรื่องของพรบที่เกี่ยวกับการศึกษามันจะช่วยได้นะครับอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับผมนะฮะด้วยระบบนะครับผมนะที่เป็นระบบการหมุนเวียนนะครับผมนะก็คือการหมุนเวียนครูนะครับเป็น TRS นะครับผมนะหรือว่าการ rotate ครูนะครับการ rotate ครูสามารถช่วยได้แต่ด้วยความที่จำนวนตำแหน่งที่ว่างนะก็ยังคงมีอยู่ปริมาณเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะช่วยได้นะครับผมนะในการโยกครูจากตำแหน่งในพื้นที่หนึ่งนะครับไปในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับมันอาจจะช่วยแก้ไขปัญหาในระยะสั้นได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมย้อนกลับไปครับว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมามี การศึกษามาแล้วนะครับว่ายังคงขาดนะครูที่จะเข้ามาดูแลนะครับทางภาคการศึกษาไทยในฐานะของครูผู้ช่วยหรือครูประจำเนี่ยนะครับยังคงขาดแคลนอยู่มากแล้วในแต่ละปีที่มีการบรรจุเข้าไปเนี่ยนะครับอยู่ใน อย่างจริงจังนะครับสุดท้ายฮะนั่นคือเรื่องของกองทุนกยศนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีความพยายามพูดมาอย่างเป็นเนืองๆแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าในสภาชุดที่ 25 นั้นนะครับมีการแก้ไขนะฮะในเรื่องของกฎหมายนะครับเพื่อให้เหล่าบรรดาลูกหนี้กยศนะครับผมและก็เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะใช้คืนหนี้กยศนะฮะได้เต็มที่มากขึ้นนะครับผมนะฮะไม่ให้ปัญหาเรื่องของหนี้กยศนั้นนะครับไปทำลายอนาคตนะครับของเด็กๆที่จบใหม่นะครับอย่างไรก็ตามครับกับการแก้ไขปัญหาในครั้งนั้นนะครับผมนะสิ่งที่ส่งผลกระทบนั่นก็คือในเรื่องของตัวกองทุนกยศเองนั้นนะก็จะอยู่ในภาวะที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะหดตัวครับและในขณะเดียวกันนะครับผมด้วยความที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้มีอัตราการเบี้ยวหนี้ที่สูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นฮะเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันนั่นก็คือเรื่องของกองทุนกยศครับว่าถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขปัญหาหรือไม่มีการตระเตรียมการในเรื่องนี้นะครับผมนะมันจะส่งผลทำให้คนที่จะเข้าสู่กองทุนกยศหมายความว่าเด็กที่จะเรียนแล้วคิดจะกู้กยศเนี่ยนะครับจะ มีความยากลำบากมากขึ้นนะฮะ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือมีการของบประมาณนะฮะจากทางกองทุนกยศนะครับผมนะฮะใน เรียกได้ว่าเป็นหลักหมื่นล้านนะครับแต่การได้รับอนุมัตินะครับผมนะฮะมีไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะดังนั้นนะครับการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือจะต้องมีการใช้งบกลางนะครับเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาในระหว่างปีแน่นอนนะฮะมันอาจจะเป็นการแก้ไขแบบลูบหน้าปะจมูกไปสักนิดนึงนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับหากว่าไม่มีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังหากกระทรวงการคลังยังคงนิ่งเฉยแล้วก็มองว่านะครับปัญหานี้ยังไม่เกิดนะครับไม่ใช่ระเบิดเวลาของการศึกษาไทยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เด็กนักเรียนเข้าถึงกองทุนกยศได้ยากขึ้นสิ่งที่จะเกิดและเป็นผลกระทบนะครับนั่นก็คือทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาได้มากขึ้นด้วยนะครับและปัญหานี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ตอนช่วงโควิดมันส่งผลมากระทบมาจนถึงเวลานี้นะครับคือทำให้เรามีแรงงานที่มีศักยภาพน้อยลงเรามีเหล่าบรรดาคนที่มีศักยภาพทางการศึกษานะครับหรือเป็นระดับหัวกะทิ น้อยลง หรือแม้กระทั่งสาขาอาชีพก็น้อยลงด้วย สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดสืบเนื่องในช่วง 2-3 ปีต่อจากนี้หากไม่มีการแก้ไขนะครับ ดังนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับผมนะสำหรับเหล่าบรรดาคนที่ได้มีโอกาสติดตามนะฮะการแถลงแล้วก็ความพยายามที่จะอธิบายนะครับผมนะของรัฐบาลชุดนี้ครับว่ามีความพยายามที่จะสร้างโอกาสต่างๆ ให้กับประชาชน โอกาสเพื่อพี่น้องคนไทยนะครับ ผมไม่อยากให้เป็นเรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่ลมปากนะครับผมเพราะเราได้ฟังลมปากจากเรื่องที่เกี่ยวกับอนาคตหรือโอกาสมามากพอแล้วครับ และเราได้ยินเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ แต่ผลสุดท้ายนะครับทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นฟองสบู่ครับ นอกจากจะจับต้องไม่ได้แล้วยังสามารถแตกโผล่ได้ง่ายด้วยสำหรับปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราต้องมาศึกษากันแล้วนะครับผมนะว่าโอกาสต่างๆ เหล่านี้เพื่อประเทศไทยหรือเป็นโอกาสเพื่อใครกันแน่นะครับ ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับได้รับผลกระทบนะจากการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลนะครับ แต่นะฮะมีกระบวนการการขายฝันที่มีศักยภาพของรัฐบาลด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ผมอยากให้รัฐบาลจริงจังนะครับ หากที่จะสร้างโอกาสเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชน จงสร้างอย่างตั้งใจ และมีกระบวนการอย่างเป็นรูปธรรมครับ